ผมต้นฮักกกอกนะครับ นี่นะครับก็คือสภาพยามเช้า ของอีกวันหนึ่งนะครับ เอ๊ะนั่นเสียงอะไรครับเดี๋ยวผมขอไป ดูก่อนนะครับว่านั่นเสียงอะไรเอ่ยนี่นะครับ อ้อนี่นะครับรถหกล้อนะครับ ซึ่งเป็นรถหกล้อที่มีดินอยู่นะครับ นะครับรถบรรทุกหกล้อนะครับ มีดินนะครับ นี่นะครับ คุณพอลลี่ได้ ซื้อดินมาถมทางนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เอ๊ะแล้วจะไปถมทางตรงไหนเดี๋ยวจะตามไปดูเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับกำลังตามไปดูนะครับว่าจะเอาไปถมตรงไหนนะครับ นี่นะครับนี่นะครับจะไปถมทางตรงไหนเดี๋ยวเราต้องตามไปดูเลยนะครับ นี่นะครับอ้อเห็นแล้วนะครับ ยกขึ้นแล้วนะครับนี่นะครับ นี่ครับข้าง บริเวณบ้านข้างบ้านป้าคำใสนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ
เราต้องขยับลงก่อน ไม่งั้นโดนสายไฟ
นี่นะครับ
รถดำหนึ่งดำ
ซอยตรงนี้คือข้างล่างแม่คำใส
นี่นะครับ นี่นะครับ
เอารถมาถมเนื่องจากว่า
นี่นะครับ นี่นะครับ พอพอพอ
โอ้สายไฟนั่นน่ะ
นี่นะครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับเอาดิน ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ดำดินลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ